สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเที่ยงไปหาบ่ายไปหาค่ำครับผมอยู่กับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับเมื่อนี้พา มาเบิงทีมงานกำลังทำบันไดท่าสีครับผม ครับอาจารย์ดีกำลังเฮ็ดบันไดใหม่ให้ กับ วงแพรวพราว แสงทองพยาบาลฟินแลนด์ครับนี่ครับ ซึ่งเป็นบันได ได้กลุ่มปิดครับนี่บันไดได้กลุ่มปิดเนาะครับเนาะ ได้กลุ่มปิดก็ได้ อาจารย์ดีเอาใหม่มาเฮ็ดใส่ใหม่ครับ มันหักมันผุมันพัง แดนเซอร์ตัวใหญ่หลายว่าซั่นได้เสริมไม้ย่างหนาได้บัดนี้แต่ก่อน10เมตรบัดนี้ใส่เป็น20เมตรได้ครับนี่ นะครับ อาจารย์ดีเราเฮ็ดดีเด้อถ้าเป็นห่วงไผหรือเปล่าเนาะเราห่วงแดนเซอร์ครับแดนเซอร์ว่าแดนเซอร์ตัวใหญ่ นี่ ใส่ขอบเหล็กอีกต่างหากพุ่นน่ะ ใส่เหล็กโอ้เฮ็ดอย่างดีเลย
มาตรฐานครับ
โอ้ใส่เหล็ก <laughs> มา แดนเซอร์ตัวใหญ่หลายว่าซั่นก็ได้ เฮ็ดแบบนี้เลยว่าซั่น โอ้เฮ็ดดีของเราอีดี นี่ครับ เพื่อผลงานที่ดีเพื่อคุณภาพก็ต้องเฮ็ดให้มันดีๆว่าซั่นเดี๋ยวเขาถามหาสร้างแล้ววะ เฮ็ดดีเขาก็สิถามหาสร้างเฮ็ดบ่ดีเขาก็ถามหาผู้ใดคือเฮ็ดบ่ดีเขาก็สิว่าคือเก่าได้เนาะ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไปสร้างผู้นอนก็นอนไปครับนี่ครับโซเฟอร์เฮาก็นอนครับมานอนเฝ้าครับมาเบิ่งเขาจะนอนหลับครับ นี่ครับลุงโทนี่เด้อนี่เด้อ จะนอนแล้ว นี่ครับทีมงานทาสี เมื่อวานนี่4คนมื้อนี้เหลือ2ครับ นะครับ ถ้าไปเรื่อยพุ่นล่ะจนกว่า สิได้ออกงานเกือบแล้วครับ พอดีกลับมาจากงานก็สิได้ ตั้งเวทีทดสอบ นะครับก็ท่าไปเรื่อยๆครับ นะครับ ท่าข้านไฟท่า หลายอย่างครับนี่ครับ เวทีใหม่กับท่าเรียบร้อยแล้วพร้อมสิ อันนี้ก็คือท่าไว้ เปิดป้ายแล้วครับเด้อ เอาไปเปิดวง ก็ท่าไปน้ำซ้ำสิได้ ไปงานกับวันที่15พุ่นนะครับวันที่15เขาก็สิไป บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ นะครับไปตั้งเวทีวันที่15ครับเตรียม ไลฟ์กลุ่มปิดนาริตาไลฟ์ครั้งที่68ครับ ออดิชั่นนักร้อง อ้าวจักกี่มาแล้ว เอางานเช้าอะไรแล้วดอกบ่ อ๋อจานตักกี่มาแล้ว อย่างนี้ อ๋อจานดีเขาก็เฮ็ดอย่างดีครับ โอ้เฮ็ดดีแน่นอนหลาย ครับ ให้ดีนะสร้างเด้อ เดี๋ยวมันถามหาเลย เสริมเด็กดีๆเด้อก็แล้วกัน
รับรองแข็งครับ รับรองแข็งแน่นอน รับรองแข็ง
เสริมเด็กดีๆครับให้ อ้าวเจ้าเจ้าเจ้าทีมงานเฮา ฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วครับ ในร่องทดสอบเวทีใหม่ อยากตั้งทดสอบร่องเวทีใหม่เหรอ โอ้ย ได้ย่านแต่โอ้ ฟัง โอ้เฮ็ดเป็นบทนะครับอาจารย์ดนตรีนะครับ เสียดายเราอยู่ครับนี่เราเห็นเป็นเวิร์ดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับ สร้างเชื่อมสร้างเสียสร้างตัด เสียดายเราอยู่แต่ว่าเราก็สินะครับ เราก็สิไปเป็นมือมิกแล้ว เราฝึกหัดมิกเสียงเป็นแล้วเราสิไปอยู่กับ นกพงศกรครับเสียงวิหก น้องยูกิครับเราก็จะไปอยู่ฤดูกาลหนานะครับเด้อเพิ่นจะไปกับอาจารย์ขนอว่าซั่น อยู่ร่วมกันกับอาจารย์ขนอ เป็นยังครับคนเฮา ดังเดี๋ยวเขาก็ต้องไปทางอื่นนะเนาะได้ดังเลยเด้เพิ่นดังแล้ว จันดีดังแล้ว ให้ดีๆบันได ครับ บันไดไหลกลุ่มปิดครับนี่ครับ เสริมเด็กขอบเด็กอย่างดี ป้องกันมวยหักกูให้เล่นเสือเหยียบหักว่าสั่น ครับเนี่ยโอ้มื้อนี้คือแดดดีแต่ว่าแดดเปรี้ยงๆเลย เอาละครับ โอ้เสียดายดีฝนบ่ตก ยามมีงานก็จะตกขึ้นจังซี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ส่วนทิ้งมานอกกันนี่ละ ถ้าสีไปเรื่อยๆจนกว่าวันที่15พุ่นน่ะสิเดินทาง มื้อนี้ก็11แล้ว12 13 14เหลืออีก3วันครับ ก็ทาสี ไปเรื่อยๆไปก่อน ลุงโทนี่นี่นอนหลับแล้วครับลุงโทนี่เราเมื่อยหลายเรามาเบิ่งเขา นอนเบิ่งเขาเบิ่งไปมาหลับ อาจารย์ดีเรา โอ้เห็นดีเลยอาจารย์ดี
ฮะ สวัสดี
ครับทางสีเฮาก็ท่า ไปอีก 2-3 มื้อก็สิพักที่14เนาะ พอกันวันที่15ครับอยู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์หมดละ15อยู่บ้านพัก16ก็อยู่บ้านพักครับ17ก็ อยู่ พุ่นน่ะสว่างแดนดินสกลนคร แล้วก็กลับมานี่ จะได้ตั้งเวทีทดสอบครับผมอ้าว ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ คลิปนี้ของไว้ซ้ำนี้แล้วครับนอกเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ